ปากถ้ำกองลอ
พี่น้องพายเรือไปก็ได้เห็นภาพวิถีชีวิตเนาะ ไปไม่แต่ผู้ยิ่งเลยหากินเลย
จ้า
เจ้าเสียใจเมีย
น่ะท่านผู้ชม
ตอนแรก
กะซ้ำนิดหนึ่งได้บ่หลายๆได้
อยู่
ผู้ชายแล้วกินเหล้าบ่
ชาวบ้านเพิ่นว่าได้ฮอดสามสี่สิบตัว
เดี๋ยวใจ
โอ้
ไล่กบ โอ้ใส่ได้เป็นเนี่ยเหม็นเนาะ กบนี่เนาะมักตัวเหม็นเนาะ กันดมเบิ่งบ่เหม็นเลยมัก
ขันโมเมนต์ก็บ่เข้าได้
มันมักมันเหม็นเนาะ
เข้าอีก
เนาะ
อีก
ใช่เนาะ
แนวมันเหม็นนี่หลายแนวมัก
ทีมงานเรากำลังลงเรือแล้วตอนนี้ อันนี้คือจุดจุดขึ้นเรือก็คืออยู่ภายในรีสอร์ทนาตาลรีสอร์ทเลย
มาขึ้นมา
แล้วนี้มาจ้า
เอ๊ะย่างลง
ฮะค่อยบ่
เออผมทำเรื่องขึ้นไปผมทำเรื่องผู้ผัวเมียได้เออ
ฮะ เอาจังได้บาทนี้
ขึ้นเลยปลดเกิบปลดเกิบ
โอ้เป็นพายบ่เนาะ
ไอ้มันเป็น คะแนนจะซุกเข้ากอดไฟบ้านนั่นแหละมันมีหนาม
นั่งจังได้นี่
ทางนี้ก็ได้นี่ทางนี้รถ
ปาทุกท้ายบ่คัดท้ายบ่นี่
เออขัดท้ายขัดท้าย
ปา
นั่งวันนี้ก็ได้
ท่านผู้ชม เอาค่อยคักเลยบาทนี่
ไปออกกันเร็วเร็วออกกัน
อ่าเร็วนี้ไปก่อน ลอยน้ำเป็นทุกคนทีเดียว
เอาผู้เดียวหมดเลย
อ่ะ เอา <laughs> หยุดก่อนหยุดก่อนจาน เบรกก่อนเบรกก่อนจาน เบรกก่อน บึ้งทีมงานมาก่อน <laughs> ไม่ไฟสิตกเหือ
กันน้ำบ่โกโปนี่ กันน้ำบ่
ไป
ไปเอาก่อนเอาก่อน
ไปออกไปเลย
เอาไป เอาเฮ็ด เดี๋ยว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 จานทน เอาจานทน เอ้ยเบรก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  เบรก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  โอ้ยจานทน
อ่อนแท้
เอาแข้งบ่แข้งบ่ เอาแข้งบ่แข้งบ่
เอาทำชมเนาะหลังจากเราเข้าถ้ำกองลอกินนี่แล้วเนาะเขาออกมาเขาก็ได้เฮ็ดกิจกรรมพายเรือคายักเนาะจ้าเนาะ
อ่ะเบาเตียงกำลังลงมาตามประสงค์ หาเบาเตียงผู้เดียวบ่ เฮ้ย
ตื่นเต้นท่านี่นะ ตื่นเต้นสุดยอดเลยนี่นะ
<laughs> เอาท่าท่า
ยังยังบ่ทันพายซ้ำยังตื่นเต้นขนาดเลยนี่นะ
บ่พายนั่งไปแล้วนี่
อยู่ที่อ่า นาตาลกองลอรีสอร์ทเนาะตอนนี้เนาะมาเฮ็ดกิจกรรม พายเรือเนาะครับเนาะ
โอ้ย
ท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่เขาพักอยู่นี่ คืนนึงเขาก็เฮ็ดกิจกรรมปั่นรถที่
แมน
เนาะลอดถ้ำแล้วก็
แมนท่านผู้ชม
แล้วก็มากิจกรรมพายเรือคายัก เนาะเดี๋ยวทีนี้พูดละพายลงไปพูดละ ไป
ขี่เรือมาตอนนี้ โอ้เป็นตาตื่นเต้นแบบลุ้นเนาะแบบ
โอ้ยคือไวแท้นี่คือไวแท้นี่
เอ้ไปไป
เอ้าไปไหมจาน
ฮะ
พันเขาได้
ไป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 ออกเรือออกเรือ
เอาอย่าเฮ็ดเวเป็นตรงนี้แม่ จานเข้าป่าด้วยนี่
ฮะ เอาเจ้าขับไหม
บอกแล้วพายแล้วเจ้าน่ะ
เอาพายป่ะ
เออ โอ้จานจานจานเหือมา
ฮะเฮือมาป่ะ
เบื้องขวาเบื้องขวาเบื้องขวา
ขวาป่ะ
เบื้องขวาแม่มันกระโดดไม้ในปีนเลย
โอ้ย เอาชุบจาน
เอาผ้าให้เจ้าให้เจ้าเอาบ้าให้แก
โอ้ย เอาจานจานจาน
จานจานจาน
เอาจาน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  จานจานจาน โอ้ย เดี๋ยวทำผสม <laughs> พายหักซ้ายหักขวา
โอ้ไปใช้นี่ ไปใช้
เอา โอเคโอเค ยังยังยังไป โอ้ยยังไม่เนี่ย เอาเข้าไปสัก อันนี้จะเป็นปากถ้ำ
มามาถ่ายรูป
ปากถ้ำกองลอ กานิกาเก็บบรรยากาศให้
ปากถ้ำทำชมเนาะโอ้ยหิน
เอฟซี ทุกคนได้เบิ่งได้ชมท่านผู้ชม
เป็นยุเป็นย้วยอยู่เนาะหินเนาะ หินน้ำหยด
มาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกัน
โอ้บอดเตียงคำก็ฮอตก่อนละ
ป้ายเนี่ยก็มาเยอะแยะเกิดทั่วเลยว่ะ
ไวขนาดเลย
โอ้
<laughs> เอาไปเอาเข้าแคมป์ก่อนเฮา
โอ้สิออกไปซ้ายสิไปทำกอกล้อคุณบ่
ไปซอดเลยเด้อ
ว้าว
ใช้เวลาหลายบ่ชั่วโมงบ่
สบายสบายไปเลยประมาณสามชั่วโมงไปเลย
บ่มีแฟดไปได้เนาะ
ก็ได้ซอดปุ๊บเลยแล้ว
ซอดใส่
ไปตามน้ำเนาะน้ำฮอตละฮอตเนาะไปว่า
แล้วแล้วมาถ่ายภาพถ่ายภาพถ่ายภาพกัน
ไปตั้งท้ายต่อไปตั้ง ปากถ้ำนะท่านผู้ชม น้อย คือฝนตกนี่ น้ำไหลแห้งท่านผู้ชม
จับเด้อ
นะสุกเพื่อจะไปทางนั้น
โยนโทรศัพท์ขึ้นเห็นเลย
ซัดลงน้ำอย่างเงี้ยเหรอ เอาเด้อหนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง บังหมด
บังบังบัง
หนึ่งสอง
เป็นไรรู้สึกในเมื่อปะ
จิ๊บ
จิ๊บ
ธรรมดาซ้อมเมื่อมาเป็น
โอ้จะมาลงอีกแล้วนี่เนาะ จานไปขึ้น
เอาจัดการเอาให้มันลงมาเลยจานเลย เอาไปเอาจาน
หาคนเป็นตากล้องจนฮอดอาจารย์เลย
โอเคโอเคให้ยุให้ได้ยุ
เปลี่ยนกันให้หมอหน้าถ่ายเอา
เอาเติมน้ำมันเข้าไป
เติมน้ำมันสองที่
เออไปจัดไป โอ้ โห
เขาก็ไปไกลเขาพูดแล้วเขาเลย
เอาสุดพุดสุดแม่นอ่าเบาเตียง ทางพี่อันหัวหน้าทีมแม่น อ่าเบาต้อย หัวหน้านี่แม่นอันเบาโทนเนาะ เอา เฮ้ย เอาจุ่มย้อมมันย้อมจับไม่ไหว จุ่มย้อมไม่ไหวเดินหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสาม
ไปก็ได้เห็นภาพวิถีชีวิตเนาะ ดีเลย
ได้อยู่ว่าแต่ละมื้อไม่ใช่
ได้อยู่มือสาวสามสิบ
โอ้มือซาสามสิบนะ
ธรรมดา
วิถีชีวิตเนาะ
โอ้
ปกติ ของพระเจ้า
ย่างเบื้องก้อนบ่ฮะ
ใส่กลางว่างเลยบ่
ย่างเบื้องก้อนเนาะ
แม่ใส่หนม
เออมันมีหนอง
ใส่ตุ่มกบอยู่กลางว่าง
บ่
มาไล่อยู่ตัวเป้าตัวเป้าไล่อยู่
ไปให้กันแล้วบ่
เออ
หน้าบ้านเรากำลัง
มื้อเช้าก็
แม่น้ำเนาะ
ก็หลายมีแต่
จ้า
หากินเลย เจ้าจะเอาใจเมีย
ผสม
ตอนแรก
กะซ้ำนิดหนึ่งได้บ่หลายๆได้
ผู้ชายเลยกินเหล้าบ่เฮ้ย
ชาวบ้านเพิ่นว่าได้ฮอดสามสี่สิบตัว โอ้
ตู้ซ้ำนี้มันสิบได้สามสี่สิบตู้
อ้าวมันมาเนาะ
เอาเนี่ยเมน
เหม็นเหม็นเทบ่
แม่นบอก
จมเบิ่งแล้ว
ตลาดไม่มีแต่ผู้หญิงหากินมันบ่ ผู้ชายผู้ชายแล้วเอาใจตะแลง เออเขาเจ้าการเขาเจ้าการหนังเขาเจ้าการเต้า
เอาเรื่อง
เต้าป่าป่า
เอาจาน จัดไปจัดไป เอาเฮาสิข้ามนังบัดนี้
ข้ามน้ำ
เออ
บ่อามาแต่อันปุ้มมันก็ได้
งานเอาเอาตุ้ม
อ่าตัวนี้แหละ
ปุ้มห้าหน่วยนั่น
ตัวนี้แหละใส่อยู่ภาคพี่บ่
มาไม่เป็นน้อยค้ามไปบ่ได้
เอาไปไปเลย
ได้นะ
เอาไปหมดเลยบ่
ไปมาเลยเลาะใส่ไปเลย
ทีมงานเรากำลัง
มาเม็ดก็ได้
ตุ้มให้เพิ่น
ไปจานไป
ไปจัดไปเอาจานนี่
บ่ทงบ่มาก็ได้บ่มียังมีแต่
ว่าอย่าว่าจันนี่ของดีเด้
มีแต่เจรถจักร
ของดีมูลแม่รักษาไว้แน่ ลาคำแพง ไข่ขาวไข่แดง ถนอมแพงเอาไว้เด้อล่ะ
อ๋อ
อย่าให้ไม่สูด
ส่งถึงที่
ใจขอบใจ
โดยเอาเลย
ตอนนี้เนื้อนี่มันเนื้อหอมนี่
มิ้นป่าหน่อย
โอ้ปลา
บ่มิ้นก็ไล่กบ
โอ้ใส่ได้เป็นเนี่ยเหม็นเนาะ กบนี่เนาะมักเหม็นเนาะ คันดมเบิ่งบ่เหม็นมัก
ขันโมเมนต์ก็บ่เข้าได้
เนาะ
มันมักมันเหม็นเนาะ
เข้าอีก
ผู้ชายเนาะ
แนวมันเหม็นนี่หลายแนวมักเนาะ ขนาดคนยังมักขนาด เออเอายอกซื่อๆเด้อ
บ่ยอกบ่ได้หัวแน่เนาะ ไปอาจารย์
ไปจัดไป
ย่างบ่ ย่างบ่ห้องบ่
อ่าก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม ถ้าเฮามาอยู่จุดนี้ มากินดื่มกิน อ่าจ้ามกินแล้วกินเบียร์อยู่นี้ อ่าจะมี โอกาสได้เห็นอ่าวิถีชีวิตของชาวบ้านเพิ่นมาหาอยู่หากินเขตนี้ท่านผู้ชม บรรยากาศที่ ร้านอาหาร นาตาลรีสอร์ท เป็นไงจาน รู้สึก
รู้สึกโอ้สดชื่น
สดชื่น และการล้มออกทางดังพร้อมบ่ ทางฟ้าพร้อม
จิบจิบจัง
จิบจีบบ่ เคยไปสีผ้าอยู่บ่ จานโทษเด้ความรู้สึก
เมื่อยหลายแต่ว่าม่วนเนาะท่านผู้ชม
ตกหอบเด้
ตัวหอบเลขเลย ที่หนึ่ง